สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน ในสัปดาห์นี้ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับ หน่วยหนูน้อยเด็กดีมีคุณธรรมใช่ไหมคะอ่าในหน่วยหนูน้อยเด็กดีมีคุณธรรมเด็กๆได้รู้จักการเคารพผู้ใหญ่ใช่ไหมคะการมีมารยาท การมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ผู้มีพระคุณ อ่าแล้วในวันนี้นะคะเด็กๆคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับ เด็กดีมีความรับผิดชอบกันค่ะ เด็กๆรู้จักไหมคะความรับผิดชอบคืออะไร ความรับผิดชอบ มีอะไรบ้างอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ความรับผิดชอบของเด็กๆก็คือ การทำหน้าที่ของตนเองที่ได้รับมอบหมาย หรือสิ่งที่เราทำเป็นประจำด้วยตนเองโดยไม่ต้องให้ใครมาเตือนง่ายๆเลยค่ะเด็กๆเริ่มจากการตื่นนอนแต่เช้า เด็กๆต้องทำอะไรคะ ใช่ค่ะ ต้องอาบน้ำ ล้างหน้าแปรงฟัน สวมใส่เสื้อผ้าเองใช่ไหมคะ และก็รับประทานอาหารด้วยตนเอง ไหน มีใครทำด้วยตนเองบ้างยกมือขึ้นค่ะ อ๋อ เก่งมากเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมีนิทานเกี่ยวกับหน้าที่และความรับผิดชอบมาให้เด็กๆได้ฟังกันค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังกันเลยค่ะ นิทานเรื่องหนูออมมีความรับผิดชอบ จัดทำโดยครูปิยนุช เผ่าภูรี ตัวละคร มีน้องออม พี่อ้อ คุณแม่คุณพ่อ ครอบครัวของออม อยู่กันพร้อมหน้า ตื่นเช้าขึ้นมา ต่างพาทำงาน คุณแม่เข้าครัว แกงคั่วหมูหวาน ออมช่วยล้างจาน เก็บชามเข้าที่ คุณพ่อปลูกผัก ฟักเขียวกะหล่ำปลี ออมช่วยเร็วรี่ รดน้ำพรวนดิน ได้ออกกำลัง แล้วยังได้กิน ทำเป็นอาจิน สนุกสุขใจ พี่อ้อซักผ้า ออมมาช่วยตาก ไม่ใช่เรื่องยาก ลำบากที่ไหน คนละไม้ละมือ หยิบถือเร็วไว พี่น้องพร้อมใจ ไม่เคยแชร์เชือน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เด็กๆควรมีความรับผิดชอบในตนเอง ในครอบครัวและสังคมนะคะ เด็กๆได้ฟังนิทานไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าทุกคนในครอบครัวต่างก็มีหน้าที่เป็นของตนเอง มีหน้าที่รับผิดชอบ เช่นคุณแม่มีหน้าที่ทำอะไรคะ อ่าคุณแม่มีหน้าที่รับผิดชอบทำอาหารให้ทุกๆคนในบ้านทาน ส่วนคุณพ่อ คุณพ่อก็ทำงานในบ้าน ส่วนพี่อ้อ และน้องออมก็มีหน้าที่รับผิดชอบเช่นกันค่ะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ ตากผ้า เก็บผ้า เห็นไหมคะ สิ่งที่เล็กๆที่เราทำได้ เมื่ออยู่ที่บ้านเด็กๆเองก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ เริ่มจากตัวเราค่ะ ตัวเองนะคะ ทำอะไรได้บ้าง เช่น การสวมใส่ถุงเท้า รองเท้า สวมใส่เสื้อผ้าเอง แล้วก็ทานอาหารด้วยตนเอง หรืออาจจะช่วยคุณพ่อคุณแม่ เก็บของเล่นเมื่อเราเล่นเสร็จ พับผ้า รดน้ำต้นไม้ เก็บจาน ล้างจาน หรือสิ่งเล็กๆที่เราทำได้ ไม่เกินความสามารถของเด็กๆใช่ไหมคะ และหน้าที่ความรับผิดชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อเด็กๆเป็นนักเรียน และมาโรงเรียน เด็กๆก็ต้องมีหน้าที่และความรับผิดชอบในการดูแลตัวเอง เช่น เมื่อมาถึงโรงเรียน นำการบ้านไปส่งเอง เก็บกระเป๋าเอง เก็บแก้วน้ำ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน นะคะ และก็เข้าห้องน้ำเอง รับประทานอาหารด้วยตนเองนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือเด็กๆต้องรับผิดชอบในการเรียน ตั้งใจเรียนหนังสือ แค่นี้ก็เป็นวิธีง่ายๆ ที่เด็กๆฝึกได้ใช่ไหมคะ ฝึกมีความรับผิดชอบ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ เมื่ออยู่ที่บ้าน เด็กๆก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ งานเล็กๆน้อยๆมีความรับผิดชอบต่อตนเอง เมื่อมาอยู่ที่โรงเรียน เด็กๆก็มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ โดยไม่ต้องให้ใครเตือนเลย ก็ถือว่าเป็นเด็กดีมีความรับผิดชอบแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันว่า เด็กดีมีความรับผิดชอบ เป็นอย่างไรตามมาเลยค่ะ เด็กมาช่วยกันดูว่า ภาพเด็กคนไหนที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองบ้าง เมื่อเด็กๆเจอแล้ว ช่วยบอกคุณครูด้วยนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งกันค่ะ เมื่อถึงเวลาตื่นนอน เด็กๆควรทำอย่างไร ภาพที่หนึ่ง ไม่ยอมตื่น ต้องให้คุณแม่มาปลุก ภาพที่สอง ตื่นนอนด้วยตนเองตามเวลา ข้อไหนคะเด็กๆ ข้อที่สองอ่า ภาพที่สองเก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูข้อที่สอง ภาพใดเป็นภาพที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ภาพที่หนึ่ง ตั้งใจเรียนในเวลาที่คุณครูสอน ภาพที่สอง นั่งหลับไม่สนใจการเรียนเลย ภาพไหนคะเด็กๆ ภาพที่หนึ่ง เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูข้อที่สาม เด็กคนไหนที่มีความรับผิดชอบในการเล่น ภาพที่หนึ่ง เล่นแล้วไม่เก็บของเล่นเลย ภาพที่สอง ภาพที่สอง เป็นภาพเด็กเล่นแล้วเก็บของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อย ภาพไหนคะ ภาพที่สอง เก่งมากค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูหน่อย ขอลาเด็กๆไปก่อนค่ะ เด็กๆอย่าลืมทำหน้าที่และรับผิดชอบหน้าที่ของตนเองด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ